ทำงานด้วยใจรัก ทำงานอย่างมีความสุข ทำงานเพื่อองค์กร กศน.เพื่อประชาชน ข้าวใหม่ข้าวแห่งคุณภาพ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กศน.อำเภอวังวิเศษ วันนี้จะพาทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ วันที่ 3 ธันวาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมประชุมสร้างการรับรู้ยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายจุดเน้นการทำงานสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ประจำปีงบประมาณ 2565 ผ่านระบบ Microsoft Teams ต่อด้วยวันที่ 5 ธันวาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังวิเศษ ได้รับมอบความอนุเคราะห์อุปกรณ์ของเล่นจากเพนทอย เพื่อนำมาเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กที่มาใช้บริการ วันที่ 14 ธันวาคม 2564 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอวังวิเศษ มอบหมายให้ นางสรัญญาเกิดเกลี้ยง ครูกศน.ตำบลวังมะปรางเหนือ เข้าร่วมประชุมการประกวดพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติ ณ ห้องประชุมชั้น 2 โรงพยาบาลวังวิเศษ วันที่ 15 ธันวาคม 2564 ผู้อำนวยการและบุคลากร กศน.อำเภอวังวิเศษ มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ให้กับสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ตามโครงการสกส.ศึกษาธิการ ส่งความสุขให้น้องปี 3 ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 ธันวาคม 2564 กศน.ตำบลทั้ง 5 ตำบล จัดปฐมนิเทศย่อยนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 2 โดยให้ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างการเรียนทั้ง 3 ระดับ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้อตกลงในการเรียนร่วมกัน และการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียน ทั้งนี้มีการปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด วันที่ 17 ธันวาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานของอาสาสมัครกศน.จังหวัดตรัง ในการส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ระดับจังหวัดตรังให้มีประสิทธิภาพ ต่อด้วยจดหมายกล่าว กศน.อำเภอวังวิเศษ เพื่อประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2564 ให้บุคคลทั่วไปได้รับทราบ ดิฉัน นางสาวธนพรสามศรีครูกศน.ตำบลอ่าวตง ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2564 พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ